สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ ขอเสนอขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ น่ารับประทานมากครับ กรอบนอกนุ่มในครับ เริ่มกันเลยครับ นำน้ำตาลมะพร้าวใส่ภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับนวดแป้งครับ เติมกะทิลงไปครับ คนให้ละลายครับ ให้เข้ากันครับ เติมแป้งข้าวเหนียวดำครับ ผ่านตะแกรงร่อนนะครับ แป้งข้าวเหนียวขาวครับ เหมือนกันครับ เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกแปลกปลอม แป้งมันครับ เกลือครับ คนให้เข้ากันครับ ค่อยๆนวดนะครับ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำเปล่าครับ หรือน้ำมะพร้าวก็ได้ถ้ามีครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำเปล่าอีกครั้งครับ ให้ได้ความเหลวประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็เติมมะพร้าวขูดขาว และเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ ผสมให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครับ ครบ สิบห้า นาทีนำมาคนให้เข้ากันอีกครั้งก่อนลงทอด ตั้งกระทะทาน้ำมันพืชบางๆครับ เกลี่ยให้เรียบอย่าให้เป็นฟองนะครับ พอกระทะร้อนเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปครับ เกลี่ยเนื้อมะพร้าวให้ทั่วนะครับ ใช้ไฟอ่อนด้วยนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครับ พอขนมเริ่มเซ็ตตัวก็พลิกกลับด้านครับ สีก็จะสวยแล้วนะครับ ปิดฝาอบต่ออีก สิบห้า นาทีครับ พอครบเวลาเราก็จะได้ขนมบ้าบิ่นแสนอร่อย ขนาด หก นิ้ว หนึ่ง ชิ้นครับ ตามขนาดของกระทะพอดีครับ น่ารับประทานมากครับ กรอบนอกนุ่มใน ไม่หวานมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ